สำหรับใครที่ใช้ นายหน้านะคะ มาฟังทางนี้นะคะ กรณีที่คุณเจอนายหน้าแบบนี้คุณจะทำอย่างไรนะคะ นายหน้าที่มีปัญหาให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อน โอ้โห มันมีความเป็นไปได้เนื่องจากเขาเนี่ยไม่ได้ดูแลที่ดินของคุณเพียงคนเดียวที่เดียวนะคะ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างได้นะ เรามาดูกันค่ะว่าจุดนี้นะ เนื่องจากนายหน้าเนี่ยอาจจะมีการเร่งการขายปิดการขายนะคะ อาจจะ เร่งโดยที่ให้ข้อมูลเกินจริงไปล่ะนะคะ หรือบางครั้งเขาอาจจะขาดข้อมูลในเรื่องของรายละเอียดเชิงลึกของทรัพย์สินนะคะ หรืออาจจะบอกข้อมูลที่ผิดพลาด ซึ่งบางทีเนี่ย เราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่ผู้ซื้อค่ะ ความรู้สึกของผู้ซื้อบอกได้เลย เขาบอกว่ามันไม่เล็กน้อยเลย เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการถูกหลอกนั่นเองนะคะ วิธีแก้ไขในเมื่อเราเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ เราจะทำอย่างไรคะ เราจะต้องเป็นผู้ควบคุมข้อมูลด้วยตนเองนะคะ แม้ว่าจะใช้บริการนายหน้าก็จริงนะคะ อาจตรวจสอบให้แน่ชัดในเรื่องของข้อความของป้ายประกาศ หรือนะคะรายละเอียดที่มีการสื่อสารออกไปไม่ว่าในทางสื่อโซเชียลออนไลน์หรือออฟไลน์ต่างๆนะคะ อย่าให้มันมีการเข้าใจผิดกันนะคะ หากเป็นไปได้เนี่ยเรานะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของควรที่จะเตรียมในเรื่องของโฉนดแผนที่สาธารณูปโภค หรือในเรื่องของภาพถ่ายปัจจุบัน เงื่อนไขค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยเสียก่อนนะคะ แล้วจึงใช้บริการนายหน้านะคะ หรืออีกทางหนึ่งนะหากคุณไปเจอในกรณีที่นายหน้าให้ข้อมูลผิดพลาดเนี่ย คุณอาจเลือกที่จะเป็นนายหน้าตัวเองก็ได้นะคะ มีการโปรโมทบ้านหรือที่ดินของคุณเองก็ได้นะคะ อันนี้เนื่องจากว่าเราเป็นเจ้าของเราย่อมรู้ในเรื่องของรายละเอียดทรัพย์สินของเราได้ดีที่สุดนะคะ อาจจะทำให้ข้อมูลข่าวสารในการสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยมีความโปร่งใสแล้วชัดเจนทำให้ มีลูกผู้ซื้อเนี่ยมีความมั่นใจในการขายได้มากขึ้นก็ได้ค่ะ